ตุ้ยอาทิตย์หน้าเรียนแต่ละครอย่างเดียวเหรอ
อย่าเชื่องช้าตามอายุ เอ้า
ไม่เอาจะถ่ายคู่แล้ว
นมบ้านอ่ะหรืออะไร
แล้วกล้องไหนอะน่ะ
เป็นไรละนม
ว่าไป เดี๋ยวจะตามมาเป็นสี่พอ
หมอ หมอนนะ
เก้าเนี่ย เก้า เดี๋ยวพี่ไปนะ
ไว้คิดถึงคิดว่าแม่ก็แล้วกันนะ
อะไรหมอน
ถ้าหนูไม่กอดก็เอาไปให้ป้ากอด
เก้าเหรอ ไม่ถามเองอะแม่
เรื่องอะไร
ตุ้ยอาทิตย์หน้าไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอนอกจากเรียน acting อย่างเดียว
มีอะไรแล้วจะบอกพี่โอไปแต่ไม่ให้ลงได้ก็ลง
เพราะมันไม่มีช่องทางจะ
เรื่องละครอ่ะไม่ให้ตามเพราะว่าคราวที่แล้วสถานที่ที่ไปถ่ายอ่ะแม่งโคตรร้อน ผมอยู่ในที่ถ่ายยังจะตายเอาอ่ะเสื้อกล้ามเปลี่ยนวันละสองสามตัวถ่าย
อุ้ยทนได้ อุ้ย ทนได้
ร้อน ยิ่งอารมณ์เนี้ย โรงพยาบาลแน่ๆร้อนจริงร้อนจริง
ไหนอารมณ์นี้หรือว่าอายุนี้
เขาบอกไว้ว่าไว้แบบไปถ่ายลงงิ้วอ่ะซึ่งมันเอ่อเขาถ่ายที่ช่องสาม
ประมาณ ประมาณเมื่อไหร่อ่ะไปได้ค่ะ
ไม่ใช่ดิช่องสามมารีนนท์เขาเซตขึ้นมาเป็นเวทีงิ้วอ่ะอย่างนั้นอ่ะเขาอยากให้ไปเพื่อได้เป็นคนดูด้วยไง
โอ้
เอ้ยดี
ยบอกเขาไม่ต้องจ้างเอ็กซ์ต้าเลยนะ
เอาดิ
เออแต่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  ไม่ใช่มันจะได้ช่วยเสียงไงแต่ถ้าเกิดจะเข้าฉากคือต้องเปลี่ยนชุดเป็นคนสมัยนั้นไง
ได
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็
้
ได้
นไรหน้าได้
หน้าได้
ไม่ค่าตัวเราก็ยกให้พี่ตุ้ยก็ได
ถึงไงถ้าอยากจะไปงิ้วอย่างนั้นอ่ะ
้
แล้วถ้าได้ค่าตัวเดี๋ยวยกให้
ก็ยอมไป
ค่าตัวเดี๋ยวยกให้
นะ
แล้วประมาณเมื่อไหร่อ่ะตุ้ย
เออเออบอก
ประมาณเมื่อไหร่เดือนหน้า
บอก ค่าตัวเอ็กต้าไม่รับเลย
แต่อย่างไอ้พวกเนี้ยคืออย่าไปเลยก็อยู่ที่เดิมทั้งวันแล้วส่วนใหญ่ตอนนี้ถ่ายทุกที่ด้วยไงไม่ได้ย้ายเยอะแบบย้ายก็
ให้อาหลงแทนให้อาหลงแทน เสาร์อาทิตย์นะตุ้ย
ที่พูดนี่คือเป็นห่วงแฟนคลับใช่ไหม
ถ่ายทุกที่ก็ร้อน ฮะ
เป็นห่วงกลัวแฟนคลับร้อน
ที่พูดคือเป็นห่วงแฟนคลับจะร้อนใช่ไหม
แน่ๆ ร้อนแน่
ใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ป่ะ
ๆไม่รู้หาคำตอบเอง
หาคำตอบ
แล้ว ไม่เขาเป็นคนอ่อนโยนนะเขาบอกว่าเขาของเขาแข็งกระด้างจริงๆเขาอ่อนโยน
เขาห่วงห่วงห่วงใยความรู้สึกคนอื่น
ไปนะ
คร
ครัับ
บ
ไปพารากอนเล่น
สวัสดีครับฮะ
ไปดูที่
ทำไร
หกสาวไง
ว้าไม่ดู
อะไรวะ
ตุ้ยได้
ไปเพื่อเป็นเกียรติกับวงตระกูล
ทำอะไรดีพี่
เอเอฟ
ตุ้ย
ไปเตะบอล
ตุ้ยได้พอคุยกับพี่โอมั้งยัง คุยมั้งยัง
ดูอยู่
คุยอยู่ใช่ไหมโอเค น้ำไม่เอา หันไม่หันไม่ ตุ้ยตุ้ยยังไม่ตอบหนังสืออะไรเดี๋ยวจะได้ไปบอก
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ย เมื่อกี้หนังสืออะไรจะได้ให้
อะไร
ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้
เป็นหนังสือ
สวยมากเลย
สลิมอะไรวะสลิมมิ่ง
สมิง ประมาณเดือนไหนออก
แสดงว่าผอมแล้วเดี๋ยวลงแล้ว
Slimming แสดงว่าผอมแล้ว
แสดงว่าผอมแล้ว มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับออกกำลังกายสุขภาพอ่ะ
Slimming แสดงว่าผอมแล้ว
ไปเถอะ
ตอนแรกเขาไม่ยอมมาใช่ไหมเพิ่งมา
เออจะได้บอกกันอยู่
เฮ้ยทีแรกเขาไม่มาไงเพราะตัวเท่านี้ไงพอตัวเท่านี้ มา
แล้วถ้าดีกว่านี้เป็นเยอะ
นี่ไปดูตกสาป่ะ
ไม่ไปอะค่ะไปตามไปไหม
ใครถ่ายรูปแม่มั้งวะ
เอาตั้งแถวหน่อยแล้วจะทำ เอ็ม วี
แถวเล็บ
ตั้งแถวตั้งแถวแล้วจะทำ เอ็ม วี หน่อย
มีนางเอก เอ็ม วี ด้วย
เป็นนางเอก เอ็ม วี
เฮ้ยไม่จับมือหรอกรุ่นเนี้ย
หนูไม่จับนะมือใช้ถอด เล็บเอา
ส่งเสด็จ ส่งเสด็จ
ชนชนตาย ถ่ายไม่ทัน